สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะและอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณแถลงเตรียมจัดงานวัฒนธรรมลุ่มน้ำห้วยทับทัน สานสัมพันธ์สุรินทร์ศรีสะเกษครั้งที่ แปด พร้อมจัดกิจกรรมการวิ่ง อีเซรัน สองพันยี่สิบสาม เพื่อหารายได้ในการปรับปรุงภูมิทัศน์สวนสาธารณะค่ะ เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ลานพระใหญ่ บ้านหนองฮู หมู่ที่ สาม ตำบลอีเซ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ นายสุวรรณเนตรเนติกุล นายอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ เป็นประธานการแถลงข่าวการเตรียมจัดงาน วัฒนธรรมลุ่มน้ำห้วยทับทัน สานสัมพันธ์สุรินทร์ศรีสะเกษครั้งที่ แปด ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลอีเซกำหนดจัดขึ้น ระหว่างวันที่ แปดถึงเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ทั้งฝั่งอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ และฝั่งอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ และประชาชนทั้งสองฝั่งลำน้ำห้วยทับทันร่วมพิธี มีสื่อมวลชนทุกสำนักเข้ารับฟังการแถลงข่าว นายสุวรรณโสดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลอีเซให้การต้อนรับ นายสุวรรณโสดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลอีเซกล่าวค่ะว่า ตำบลอีเซ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ มีลำห้วยทับทันเป็นสายน้ำที่สำคัญ เปรียบเสมือนสายเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงชีวิตของคนในตำบลอีเซและตำบลใกล้เคียงเกือบทุกชีวิต และเป็นลุ่มน้ำที่มีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิต วิถีการทำมาหากินมีความสำคัญกับการเกษตร ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลอีเซได้ผันน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคให้ทั่วถึงในเขตตำบลอีเซ และผันน้ำจากห้วยทับทันแห่งนี้ เพื่ออุปโภคบริโภคทั่วอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณทั้ง ห้า ตำบลด้วย ซึ่งทำให้ผลผลิตทางการเกษตรของตำบลอีเซเพิ่มขึ้น เช่น การทำนา การปลูกพืช การประมง มีลานพระใหญ่ณสถานที่แห่งนี้ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ตั้งอยู่บ้านหนองฮู หมู่ที่ สาม ติดลำน้ำห้วยทับทัน นายกอบตอีเซยังกล่าวอีกค่ะว่า กิจกรรมภายในงานได้แก่ กิจกรรมบวงสรวงแม่น้ำห้วยทับทัน กิจกรรมปล่อยนกสู่ฟ้าปล่อยปลาสู่น้ำ การจัดกิจกรรม การวัฒนธรรมลุ่มน้ำห้วยทับทัน การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างคนลุ่มน้ำด้วยกัน กิจกรรมเสวนาเรื่อง วิถีผูกพันแบ่งปันดินน้ำป่าคนลุ่มน้ำห้วยทับทัน กิจกรรมแข่งขันเรือยาว สี่สิบ ฝีพายและเรือหาปลา กิจกรรมการแข่งขันชกมวยทะเล กิจกรรมการวิ่งอีเซรัน สองพัน พันยี่สิบสาม เพื่อหารายได้ในการปรับปรุงภูมิทัศน์สวนสาธารณะให้เป็นลานกิจกรรม ตลาดนัดชุมชน ลานกิจกรรมสาธารณะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ เป็นประตูสู่เมืองศรีสะเกษกิจกรรมการแข่งขันศิลปะแม่ไม้มวยไทย วัฒนธรรมลุ่มน้ำห้วยทับทัน สานสัมพันธ์สุรินทร์ศรีสะเกษจัดขึ้นในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อร่วมศึกษาถ่ายทอด และแลกเปลี่ยนวิถีชีวิตคนท้องถิ่นในแถบลุ่มน้ำห้วยทับทัน ตระหนักรู้รักษาการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ทรัพยากรอันทรงคุณค่าในแถบลุ่มน้ำห้วยทับทัน ให้ดำรงอยู่ต่อไป เพื่อผลักดันให้เกิดการนำเสนอและจัดแสดงนิทรรศการผลงาน ลักษณะเด่นทางการท่องเที่ยว ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีและภูมิปัญญาอันทรงคุณค่าของแต่ละองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในวัฒนธรรมของคนในเขตลุ่มน้ำห้วยทับทัน และจำหน่ายสินค้าโอท็อปเกิดรายได้ในชุมชน เพื่อบูรณาการการทำงานของหน่วยงานภาคีเครือข่าย ให้ร่วมเปิดประตูสู่อารยชน สร้างชุมชนเข้มแข็ง ให้อนุชนรุ่นหลังได้ร่วมกันสืบทอดประเพณีอันดีงามนี้สืบไป เพื่อร่วมส่งเสริมการท่องเที่ยวทางมิติศิลปวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่นของชาวลุ่มน้ำห้วยทับทัน ได้เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รู้จักของคนทั่วไป เพื่อร่วมอนุรักษ์และบำรุงรักษาศิลปะจารีตประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่นและวัฒนธรรมอันดีของท้องถิ่น และเพื่อสร้างการมีส่วนร่วมความเสียสละและความสามัคคีในหมู่ชน ก็ขอเชิญชวนประชาชนทั้งสองฝั่งแม่น้ำลำห้วยทับทันมาเที่ยวชมกิจกรรมที่สนุกสนานและร่วมวิ่ง เพื่อการออกกำลังกายให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงสืบไปค่ะ